เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย what the fuck เฮ้ยเหี้ย เหี้ย
สวัสดีครับ
กราบสวัสดี เพื่อนพ้องน้องพี่สปีชีส์เดียวกันทุกคนเลยนะครับผมแม่ อ่ะ มีน้องขอมาอีกแล้วนะครับผมบอกว่าพี่ เดี๋ยวได้ยินเสียงผมไหมเอ่ย ขออนุญาต มีน้องขอมานะครับบอกว่าพี่เล่นเกม FNF ให้ผมดูหน่อยครับแม่ ก็ต้องถึงขั้นต้องไปหาลิงก์ดาวน์โหลดอะไรแต่น้องเขาส่งลิงก์มาให้ดาวน์โหลดเลยแหละต้องขอบคุณมากนะครับผมพี่ก็ดาวน์โหลดมาเรียบร้อยเพื่อน้อง มันจะสนุกขนาดไหนเราไปเล่นกันดูเล่น story ไป ไปแล้ว normal easy ระดับผมแล้วมันต้องเดี๋ยวปิดพัดลม แม่ระดับพี่และน้อง พี่ต้อง normal ได้คะแนนอ๋อมามา week หนึ่งครับ นะ week แรกดูซิมันจะเป็นยังไง เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ เออ ก็มาดิครับ เออมันว่ะมันว่ะ มันว่ะ จิบจิบ จิบจิบ เอ้า มาดิครับ คิดบ้าแน่เหรอ เออก็มาดิครับ พี่เก่งอยู่แล้ว โอ้ เอาว่ะ เออ เออไง เอาเว้ย เออเออ แหมเอาว่ะ โอ้เอาเว้ยเอาเว้ย อืมเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ เออได้อยู่ มัน มันโอ้ยเก่งเหมือนกันนะเนี่ย นี่อ้าว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย what the fuck เฮ้ยเหี้ย เหี้ย โอ้อะไรครับเนี่ย มา เออได้อยู่ ได้อยู่ เออได้อยู่มาดิมาดิ เออเออเออ เออโอ้โห มาเป็นชุดมามาเป็นชุด เออได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ ก็มาดิครับฮ่าฮ่า เออได้อยู่ได้อยู่ ไปเชี่ยอะไร what the fuck เออพี่ได้อยู่พี่ได้อยู่ เออได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ โอ้โห เหี้ยอะไรเนี่ย เหี้ยอะไรเนี่ย โอ้โอ้ เออได้อยู่ โอ้โหเกือบไม่ทันได้อยู่อ๋อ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 โอ้ ก็จะเก่ง What the fuck อุ้ยยังไม่จบอีกเหรอเนี่ย มาเลยมาเลย เอามาเลย เอามาเลยครับ เอามาดิครับ อ๋อโหจิ๊บจิ๊บ โอ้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  ยังยัง ยังได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ได้ใจโอ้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  เหี้ยอะไรเนี่ย มึงมันอ่ะเอามัน เอาดิเราจะไม่แพ้ เออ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  ฮะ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  ฮะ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  เหี้ย เชี่ยอะไรเนี่ย ฮะ ฮะ จะแพ้ ไม่ เออยัง สู้ขาดใจ สู้ขาดใจ เออ เออ What the fuck สู้ขาดใจ เออ เออ ไม่เอาให้ ใครมันถูกกดดันเลยสารยามเอ้ย เฮ้ยสนุกดีนะโอเคครับผมก็ขอจบคลิปนี้โดยเพียงตัวนี้ก่อนนะครับซึ่งเป็นเกม FNF ซึ่งอ่าชื่อจริงมันอะไร Friday Night อ่า Funkin หรือเปล่านะครับผมก็ขอบคุณมากสำหรับการแนะนำเกมนี้มาก็น่าจะมี อี พี สองซึ่งมันสนุกมาก เอาไว้เจอกันคลิปหน้าขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์แล้วก็ถ้าใครเพิ่งเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับสำหรับเกมนี้ มามัน บ๊ายบายไว้เจอกันนะครับทุกคน